สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านเดลาแวร์อเมริกานะคะโอ๊ตกับมิสเตอร์ เพิ่งกลับมานะคะ จากบ้านแม่ของมิสเตอร์ที่นอร์ทดาโกตานะคะ มีกิจกรรมที่ทำอะไรกัน ไปดูได้ที่ช่อง OathKa นะคะ ที่ช่อง OathKa เนี่ยโอ๊ตจะทำวิดีโอ กิจกรรมที่เราทำนะคะ ก็มีช้อปปิ้ง เอาของมาให้ดูนะคะ จะว่าอวดก็ได้ จะว่าไม่อวดก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่า คุณคนดูจะเรียกจะรู้สึกได้เลยนะคะโป๊ดไปครั้งนี้เนี่ย ไม่ได้ไปเที่ยวประสงค์ก็คือ ไปดูว่าแม่เป็นยังไงไปเยี่ยมนั่นเองนะคะ แล้วก็ไปช่วยนะคะ ลูกชายเขาช่วย ลูกชายช่วยโป๊ดก็ช่วยลูกชายอีกทีหนึ่ง <laughs> มีกิจกรรมหนึ่งนะคะมิสเตอร์ไปบ้านเพื่อนสมัยเรียนนะคะ เรียน high school high school ก็เป็นมัธยมปลายไหม เขาก็มีการนัดกัน เพื่อจะรวมแก๊งนะคะ อายุครบ 50 ปี ปรากฏว่าไปถึงเนี่ยมิสเตอร์บอก I ไม่รู้จักคนอื่นเลย มีเพื่อนที่สนิทกันหนึ่งคน โอ๊ตก็รู้จัก แล้วก็เจอทุกครั้งที่ไปนอร์ทดาโกต้านะคะ ก็นัดกันก่อน เพราะว่าเพื่อนเขาเนี่ย ไปเอารถที่บ้านทุ่งนะคะ ของแม่มิสเตอร์ แม่มิสเตอร์เขาให้นะคะ แล้วก็คุยกันว่า เออ แกจะไปไหม ถ้าแกไปฉันก็ไปอย่างเงี้ยก็ตกลงนัดกันนะคะ ในหมู่บ้านเนี่ย ก็เป็นหมู่บ้านเดียวกับที่แม่อยู่นี่แหละ เพื่อนๆอยู่กันหลายๆคนในนั้นนะคะ บ้านที่ไปเนี่ย เป็นแฟนเก่าของ เขย ลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ เขาไม่ได้แต่งงาน เขามีลูกด้วยกัน เมื่อเข้าไปเนี่ยนะ มิสเตอร์บอกว่า I ไม่รู้จักใครเลย ก็มีเพื่อนนั่นแหละ สิ่งที่โป๊ตเนี่ยไม่ได้ชอบลักษณะนั้น แต่ว่าโป๊ตไป อยู่กับมิสเตอร์นะ ไปยังไงแบบไหนโป๊ตก็อยู่ได้ อยู่เงียบๆ ฟังเยอะๆนะคะ โป๊ตไม่พูดเยอะนะคะ โดยเฉพาะคนที่พูดเสียงดัง พูดเสียงดังยังไม่เท่าไหร่นะ พูดคำหยาบด้วยเนี่ยโป๊ตไม่ไหวเลยนะคะ เพราะตัวโป๊ตเองเนี่ยไม่พูดคำหยาบและไม่พูดเสียงดังด้วย เสียงดังหมายถึงลักษณะการคุยแบบตะโกนกันนะคะ ตัวมิสเตอร์เองมิสเตอร์ก็ไม่พูดคำหยาบ แล้วก็ไม่พูดเสียงดังนะคะ มีบ้าง แต่ไม่บ่อยนะคะ อารมณ์ไม่ดี อารมณ์เสียกับอย่างอื่นนานๆ จะมีคำหยาบออกมาสักครั้งหนึ่งนะคะ ไม่เช่นนั้นโป๊ตก็อยู่กับมิสเตอร์ไม่รอดจนถึงทุกวันนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่เหมือนกัน <laughs> เราเหมือนกันตรงที่เราไม่พูดคำหยาบ มิสเตอร์เป็นคนเงียบ โบ๊ทเป็นคนคุยเยอะ ในกรณีนี้นะคะโบ๊ทก็จะนั่งฟังว่าเขาคุยอะไรกัน ทั้งตัวเจ้าของบ้าน ทั้งคนที่มาในงาน และลูกๆ คุยตะโกนข้ามกันไปข้ามกันมา แล้วก็มีคำหยาบแบบฝรั่งพูดนะ ทางเจ้าของบ้านที่เป็นเพื่อนมิสเตอร์ผู้หญิงเนี่ย เขาก็หันมาคุยกับโอ๊ตแหละ แล้วเขาก็ถามว่า you ชอบฟังเพลงอะไรเด็กๆเขาเปิดเพลงเด็กๆก็คืออายุ 20 กว่ามีลูกมีหลานแล้วอ่ะ เขาก็เปิดเพลง ทางเจ้าของบ้านก็ถาม you ฟังเพลงอะไรโบ๊ทก็บอกว่า I ไม่ได้ฟังเพลงอะไรหรอก I ก็ฟังได้เรื่อยๆ ใครก็ฟังอะไรก็ฟังได้หมดแหละ เขาก็ถามว่าแล้ว you ปกติชอบคุยเรื่องอะไรบอก I ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า I จะคุยอะไร <laughs> แล้วเขาก็ถามว่าปกติ you เป็นคนเงียบแบบนี้เหรอ โบ๊ทตอบไปว่าเปล่า คุยได้ เขาบอกคุยได้ you คุยเลยโบ๊ทก็บอกว่า I ไม่รู้จะคุยอะไร I ต้องฟังก่อน I ต้องฟังแล้ว I ก็ต้องดูก่อนว่า you คุยเรื่องอะไรกันที่ I รู้เรื่องบ้าง เขาก็บอกคุยได้ you คุยเลยคุยได้ แล้วเขาก็พูดมาว่าพวกเราอะเสียงดังแล้วก็เป็นคน rude rude คือเป็นคนพูดคำหยาบนะโบ๊ทก็บอกอ๋อไม่เป็นไร I เข้าใจอยู่ในหมู่เพื่อนก็เป็นแบบนี้แหละ แต่ในใจโบ๊ทอะโบ๊ทพูดต่อไปว่า แต่เพื่อนของฉันที่ฉันคบๆอะเราไม่พูดคำหยาบกันนะ <laughs> สิ่งนี้โบ๊ทมาคุยกับมิสเตอร์ตอนที่เรานั่งรถแล้วโบ๊ทก็ถามว่าตอนที่สมัยเรียนเนี่ย you พูดเอะอะเสียงดังแบบเพื่อน you ไหมมิสเตอร์บอกไม่อะ I ไม่ได้พูดเอะอะเสียงดังเพราะ I เป็นคนไม่พูด แต่ I ก็อยู่กับหมู่เพื่อนได้ เป็นนักเรียนก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ โบ๊ทก็มานึกถึงตัวเองนะ ก็อยู่ที่ตัวบุคคลแหละ เพราะว่าตัวโบ๊ทเองเนี่ยโบ๊ทไม่ได้มีเพื่อนที่พูดคำหยาบเลยนะ พูดเสียงดังตะโกนคุยกันมีไหมมีแต่ไม่พูดคำหยาบเลยนะคะไม่ใช่ว่าไม่ได้พูดแบบกูมึงไม่ใช่นะคนอื่นนะเขาพูดแต่ตัวโบ๊ทอะไม่พูดโบ๊ทเพิ่งมาพูดกูมึงอะตอนที่อยู่อเมริกาเนี่ยแหละโบ๊ทพูดตอนที่สอนภาษาอังกฤษกับเด็กผู้ชายแล้วก็ ยกตัวอย่างให้เขาแล้วก็พูดถึงอ่ะยกตัวอย่างว่าถ้าน้องคุยกับเพื่อนมาเฮ้ยกูเป็นอย่างนี้มึงเป็นยังไงแค่นี้เลยไม่มีคำหยาบอื่นเลยนะคะ ในกลุ่มที่ไปของบ้านเพื่อนมิสเตอร์เนี่ยเขาพูดคำหยาบของฝรั่งเลยอ่ะโบ๊ทฟังแล้วโบ๊ทไม่โอเคนะแต่ว่าโบ๊ทอะไม่เคยเกี่ยงนะจะไปเข้ากลุ่มรู้จักคนนั้นนี้โบ๊ทไปหมดแหละเพราะโบ๊ทอะต้องการรู้เห็นแล้วก็เรียนรู้นะคะแล้วก็ฟังมากๆนะคะ คนฟังเป็นคนที่ฉลาดกว่าคนพูดเยอะนะ สมัยก่อนอะโบ๊ทอะไม่ค่อยฟังคนอื่นหรอกโบ๊ทอะพูดเยอะ แล้วโบ๊ทก็เรียนรู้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 แล้วโบ๊ทก็ฟังเยอะๆฟังให้เท่ากับพูด <laughs> ภาษาอังกฤษเราไม่ได้เก่งเท่ากับภาษาไทยนะเวลาเราไปเข้ากลุ่มที่เราไม่รู้ เรื่องราว background ของเขามาก่อนเนี่ย ก็ต้องฟังก่อนไง อย่างไปบ้านมิสเตอร์เหมือนกันก็จะฟังก่อน ปัญหาไม่ใช่ว่าเราไม่เข้าใจภาษาอังกฤษไง ปัญหาคือเราไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องราวและบุคคลที่เขาพูดถึง <laughs> เราก็ต้องฟังก่อนไง มาเล่าให้ฟังนะคะ ครอบครัวของแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วเวลาเรา เลือกติดต่อกับผู้ชายเนี่ย อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะ ที่พิจารณานะ ถ้าเราไม่ได้เป็นคนชอบ คนที่พูดเสียงดังโหวกเวกโวยวายพูดคำหยาบ เราก็อย่าเลือกตั้งแต่เริ่มต้นนะคะโบทเลือกคนถูกมากเลยโบทถึงอยู่กับเขาได้จนถึงทุกวันนี้นะคะ ขอบคุณที่มาฟังขอให้มีความสุข bye bye สวัสดีค่ะ